เอาถ้ามันเป็นวิดีโออ่ะ อ่ะพอยังลูกปะ
อ่ะพ่อถ่ายอันนี้คนเดียวด้วย
พอถ่ายแล้วพอถ่ายแล้ว
หนาวหนาว
อ่ะไปวิ่งไปพอถ่ายวิดีโอ ไปไปแล้วครับไอ้สั้นไอ้สั้นจะกลับแล้วครับไอ้สั้นจะกลับแล้วครับ สั้นจะกลับแล้ว บรรยากาศ เขาค้อตอนกลางคืนนะครับอันนี้ผมมาเที่ยวที่ เขาค้อริมธารเขาค้อริมธารเขาค้อริมธาร